อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้สำคัญ มีการพูดกันในที่ประชุมรัฐมนตรีกลาโหมไตรภาคีก็คือในการสู้รบที่ผ่านมาเนี่ยมีทหารกัมพูชาบริเวณหน้าแนวฝั่งเราเสียชีวิตจำนวนมาก
อืม
นะส่วนที่เสียชีวิตในฝั่งเราเราก็ส่งคืนให้อย่างสมเกียรติแต่ก็มีทหารกัมพูชาบางส่วนที่น่าเสียใจแทนพวกเขารัฐบาลกัมพูชาปฏิเสธว่าไม่ใช่ทหารของตัวเองไปฟังเสียงพลเอกอรรถพลครับ
ปัจจุบันเนี่ยอยากจะเรียนสื่อมวลชนว่านะครับ ทหารกัมพูชานะครับจากการปฏิบัติการที่ผ่านมาเนี่ยมีทหารกัมพูชาเนี่ยเสียชีวิต บริเวณหน้าแนวฝ่ายเราเนี่ยจำนวนมากในพื้นที่กัมพูชานะแต่ถ้าในพื้นที่เราเนี่ยเราได้ดำเนินการรวบรวมแล้วก็ ส่งกลับอย่างสมเกียรตินะครับทำตามคือเราปฏิบัติตามกฎหมายนะระหว่างประเทศทุกอย่างได้ส่งกลับไปแล้ว แต่ก็เสียใจอยู่นิดนึงนะครับตรงที่ว่าคือเสียใจแทนทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตว่าทางรัฐบาลกัมพูชาปฏิเสธว่าไม่ใช่นะครับอาจจะใช่หรือไม่ใช่แต่นั่นคือคนกัมพูชาที่เรา มาเสียชีวิตในฝั่งเรานะครับเราก็ส่งคืนอย่างสมเกียรติตามหลักอนุสัญญาเจนีวาแต่ที่ห่วงใยนะที่ผมได้พูดกับรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาคือทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตจำนวนมากที่อยู่หน้าแนวเนี่ยยังไม่ได้รับการเก็บกลับไปนะครับเราก็ แจ้งไปยังรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาว่าอยากให้มา ทำการเก็บศพนะครับให้ถูกต้องตามสุขลักษณะแล้วก็สมเกียรตินะครับศักดิ์ศรีแห่งความเป็นทหารนะครับ ผมเป็นทหารนะครับแล้วก็กองทัพไทยเราเนี่ยถึงแม้จะเป็น คู่กรณีกันก็ตามแต่เมื่อเสียชีวิตแล้วเราก็ต้องให้เกียรตินะครับต้องดำเนินการอย่างสมศักดิ์ศรีแต่เมื่อเราเห็นสภาพของทหารกัมพูชาที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเห็นทุกวัน นะครับพอตรวจการไปก็เจอตรวจการไปก็เจอก็เลย ย้ำกับท่านเรียนย้ำไปทางรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งบอกว่าอยากให้เร่งมาเก็บเพราะว่า หนึ่งก็คือเรื่องสุขลักษณะนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ไปนานก็อาจจะทำให้เกิดโรคระบาดได้พี่น้องประชาชนกัมพูชาที่อยู่บริเวณนั้นก็อาจจะได้รับเชื้อนะครับประการที่สองคือศักดิ์ศรีแห่งความเป็นทหารนะครับ ทหารด้วยกันเนี่ยเราเคารพกันนะครับเคารพศักดิ์ศรีซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นยามที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเราจะไม่ทำอะไรที่หมิ่นศักดิ์ศรีเขา และอะไรก็ตามที่ทำให้เขาได้รับการ ดูแลอย่างสมเกียรติเนี่ยเราจะสนับสนุนอันนี้คือสิ่งที่ประชุมกันเมื่อวันเสาร์นะครับได้เน้นย้ำแล้วก็ฝาก สื่อมวลชนได้ทำความเข้าใจแล้วก็ ช่วยสื่อไปยังรัฐบาลกัมพูชาด้วยอยากให้ดูแลประชาชน ขออภัยครับอยากดูแลทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตอยู่ข้างหน้าซึ่งมีจำนวนมากนะครับ
ศพทหารกัมพูชาที่เราส่งไปแล้วเขาไม่รับเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงต่อครับ
ตอนนี้รับแล้วฮะก็คือแต่รับเขาปฏิเสธว่าไม่ใช่นะครับก็คือตรงนั้นก็เป็นที่น่าเสียใจว่า คนที่ทหารที่เขาเสียชีวิตเนี่ย ถ้าวิญญาณเขารับรู้ได้เขาคงเสียใจ
โอ้นี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะครับเพราะว่า
ครับ
คือด้านหนึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างกันของระดับของประเทศด้วยนะคือไม่ใช่เรื่องรวยจนหรือว่าเทคโนโลยีสูงเทคโนโลยีต่ำแต่ว่าจิตใจของผู้นำเนี่ยนะ
ใช่ มันคือความสูงต่ำของจิตใจผู้นำครับ
โอ้ จิตใจแบบว่า คือเอาเขามาตายแล้วเนี่ยนะครับสิ่งสุดท้ายที่ทำให้เขาได้คือการจัดงานศพให้เขาให้ญาติเขาได้
ให้สมเกียรติ
พบร่างลูกหลานพ่อแม่ของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็ให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี แค่นี้ฮุนเซนยังให้เขาไม่ได้เลย
คือสิ่งที่น่าเศร้าก็คือฮุนเซนก็เป็นทหารมาก่อนนะ
ใช่
ทำไมจิตใจของคุณที่ปฏิบัติต่อทหารของชาติถึงได้ตกต่ำขนาดนี้นะครับ